จังหวัดอุบลราชธานีจัดงาน OTOP ภูมิภาค นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน โขงเจียมถักทอศิลป์กินริมโขง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ บริเวณริมแม่น้ำโขง ลานชมจันทร์ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดอุบลราชธานี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี จัดงาน OTOP ภูมิภาค นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญา เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน โขงเจียมถักทอศิลป์กินริมโขง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณริมแม่น้ำโขง ลานชมจันทร์ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ OTOP และกลุ่มอาชีพในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขริมฝั่งโขง แหล่งท่องเที่ยว unseen ไม่ว่าจะเป็นผาชนะใด ผาแต้มและแม่น้ำสองสี โดยมีการออกร้านมากกว่า หกสิบ ร้านค้า ชมชิมช็อป ภูมิปัญญาท้องถิ่นโขงเจียมอุบลราชธานี ของฝากขึ้นชื่อของอำเภอโขงเจียม และผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดอุบลราชธานีชมความงามผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น โขงสีปูนมูลสีคราม กระบวนการผลิตฝ้ายคนริมโขงที่หาชมได้ยาก จากสารอุบลราชธานีจากวัสดุธรรมชาติ เมนูอาหารวิถีและเอกลักษณ์คนริมโขง เรียนรู้หมู่บ้านนวัดวิถี มีดีทั้งท่องเที่ยว อาชีพ สินค้าพื้นบ้าน อีกทั้งยังมีกิจกรรมการแสดงศิลปินหมอลำพื้นถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี และชมการแสดงจากวงดนตรี ลูกทุ่งหมอลำชื่อดังตลอดงาน พร้อมทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียง สามวันสามคืนโดยกิจกรรมในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เป็นการประกวดอาหารพื้นบ้าน ประเภทเมนูปลา และผักพื้นถิ่น ซึ่งอำเภอโขงเจียมจะขึ้นชื่อในเรื่องของเมนูปลาแซ่บหลาย มีทีมที่เข้าร่วมการประกวดจำนวน สี่ ทีม ซึ่งทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเมนูปลา คือทีมครัวหลังบ้าน ได้รับเงินรางวัล หกพัน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ และรางวัลชนะเลิศประเภทเมนูผักพื้นถิ่นคือทีมนาคำ ได้รับเงินรางวัล หกพัน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ โดยพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากนายเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเปิดงาน มอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูศิลปินผู้ทรงคุณค่า ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านเรื่องศิลปินพื้นบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านเรื่องผ้า ปราชญ์ชาวบ้านเรื่องอาหาร ปราชญ์ชาวบ้านเรื่องงานสาน และปราชญ์ชาวบ้านเรื่องหมอลำ และต่อด้วยการแสดงจากศิลปินหมอลำอังคนางคุณชัย ทั้งนี้อำเภอโขงเจียมเป็นพื้นที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีอัตลักษณ์ด้านศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น ประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน วิถีชีวิตของคนริมโขง สามารถบอกเล่าเรื่องราวของคนโขงเจียมได้เป็นอย่างดี เป็นศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดอุบลราชธานี มีทั้งวัดวาอาราม แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีอัตลักษณ์ผ้าโบราณ สามารถเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวโดยชุมชน ผู้คนที่ผ่านไปมาสามารถสัมผัสกับวิถีชีวิต ชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมๆกับกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติดั้งเดิม